แค่นี้ตะโกนอะไร
พวกมัน
พร้อม
สามสี่
R M U D I R M U D I R M U D I
มามี set up สามสี่
มาเน่มาเน่มาเน่พูดมามาทำกับข้าวอยู่ในครัวมาเน่ไม่รู้ตัวดูคนชั่วลากเอาไปเอามาแย่ลูกแต่มันกันมันมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยออกทีมาเน่มาเน่มาเน่พูดมามาทำกับข้าวอยู่ในครัวมาเน่ไม่รู้ตัวดูคนชั่วลากเอาไปเอามาแย่ลูกแต่มันกันมันมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยออกทีเฮ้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 โอ้โหเธอมันใหญ่มันเดินด้วยอายมันเดินด้วยอายลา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 เฮ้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 โอ้โหเธอมันใหญ่มันเดินด้วยอายมันเดินด้วยอายลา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 พี่บัณฑิตพี่บัณฑิตหน้าตาดีสวยหล่อวันนี้พี่บัณฑิตพี่บัณฑิตขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยเอาเงินมาเอาเงินมาเอาเงินมาแบงค์ใหญ่ใหญ่แบงค์ใหญ่ใหญ่แบงค์ใหญ่ใหญ่
เอาบอกแบงค์ใหญ่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่บัณฑิตพี่บัณฑิตหน้าตาดีสวยหล่อวันนี้พี่บัณฑิตพี่บัณฑิตขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยเอาเงินมาเอาเงินมาเอาเงินมาแบงค์ใหญ่ใหญ่แบงค์ใหญ่ใหญ่แบงค์ใหญ่ใหญ่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่บัณฑิตพี่บัณฑิตหน้าตาดี
ใส่ซองเลย